สวรรค์สุนทรนนท์ปอนวนิพาแซ่อึ้งและครอบครัวปนวลแสนสำราญและผอผอ แม่ทองหล่อหนูทองสุขสมบัติพร้อมครอบครัวพี่มนตรีเพียงตาเตือนใจนันทานีและครอบครัวพี่แคทธัญนานวันนเศรษฐชัยมาร์คไหวเม and family ยิงเยง and family เหลืองจิ้วฝัดบอนนี่ and family พวกเยาเวงลำลำ and family วงจี้เวงไซมอนโจอี้ and family วงก้าเวง and family วองเมเยง and family ลียุทง and family และก็ไกลมีทุกท่านเลยทั้งที่ร่วมบุญและก็ร่วมอนุโมทนามานะ
สาธ
สาธุสาธุุ ภัตตาหารเพลประจำวันอังคารนะครับนำโดยพี่แดงเพลินจิตคุณศรีป่าสุคนประบัวสวรรค์สุนทรโนนป่าสมจิตองค์สืบปัทมาคำโสมมาจันทนาเซแต่นิตยาชันปีเตอร์จังแขนดิอึม and family วิลเลอร์ฟอร์มฮ่องกงโทนี่ฉันแคทเธอรีนลีเหลิงจิ้วฟอร์ดบอนนี่ and family ยิงเยง and family วองก้าเหวง and family พวกเยาเวงลำลำ and family วองเมเยง and family ลียุทง and family มาร์กไวเม and family วัชรินทร์วรรณภาจะชัยหออัญพรโนสิริแม่ทองหล่อหนูทองสุขสมบัติพร้อมครอบครัว พยาวเงินชาลีนฤมลคำมาสวัยเสนนอกนวลแสนสำราญและพอพอนภามหาชัยแฟรงกินสิริพรลิมเกียงไกรพร้อมบุตรหลานและครอบครัวปอนวนิพาแซ่อึ้งและครอบครัว พิวราลักษ์แก้วมณีและครอบครัวอุไรวันเนียมมณีและครอบครัวและก็ไก่มีทุกท่านเลยทั้งที่ร่วมบุญและก็ร่วมอนุโมทนามานะ
สาธ
สาธุให้สวยให้รวยให้ฉลาดให้สมปรารถนาให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายกันไปทุกภพทุกชาติให้ตามติดติดตามหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายตลอดไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกคนทุกท่านเลยนะ
ุ สาธุ
อืมทำบุญแล้วมีบุญแล้วก็จง มีความสุข
สาธุ
ถ้าทำบุญแล้วไม่มีความสุขก็แสดงว่า ไม่ค่อยนึกถึงบุญ
ทำทำไม ทำทำไม
เพราะว่าบุญนั้นคือความสุขนะ แต่ใครยังทุกข์อยู่ก็แสดงว่า
ทำ
ไม่ได้นึกถึงบุญไม่ได้นึกถึงที่ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะ
ทำบุญทำสุขมา
พวกมีกรรมก็จะยังใช้ทุกข์อยู่ยังจมอยู่แบบเดิมๆนะ แต่ถ้าคนที่ใกล้หมดกรรมแล้วเออก็จะเห็น แสงสว่างปลายอุโมงค์นะเหมือนกับพระอาทิตย์ตอนเช้านะ เออมันส่องแสงมาแล้วเห็นแล้วมันเออมันสว่างนะ แต่พวกที่แบบโอ้ยบุญมันน้อยเนี่ยปัญญามันก็ไม่เกิดพอปัญญาไม่เกิดนะ อะไรมันก็ทุกข์ไปหมดอยู่อย่างนั้นแหละทั้งที่รู้อยู่ว่าทุกข์นะแต่ก็ยังทำอยู่อย่างเดิมก็ยังเป็นอยู่แบบเดิมอืมอันนี้แหละเขาเรียกว่า
ทำยังไม่หมด
ปัญญามันยังไม่เกิดนะแล้วบุญมันยังเขาเรียกว่าอะไรกรรมมันยังไม่หมดนะเออก็ต้องกำอยู่นั่นแหละถ้าแบสักก็จบละนะ ส่วนมากจะไม่ค่อยแบกันจะกำตลอดแล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่เพื่อจะให้ คำพูดหรือว่าความคิดตัวเองสำเร็จจะเป็น จะเป็นอย่างนั้นแหละนะฉะนั้นนะ เราเรารู้อยู่นะว่าอะไรเป็นอะไรนะส่วนมากจะรู้หมดแต่อดไม่ได้นะทำไมถึงอดไม่ได้เพราะไม่ยอมหนีไม่ยอม ออกจากสิ่งที่ที่มันควรเป็นนะ รู้ว่าถูกนะรู้ว่าผิดนะ เออแต่ก็ยังเห็นใจความผิดนะที่มันยังไม่ถูก เออยังตามมันอยู่อะไรเงี้ยเอออาศัยว่าความชอบมั่ง เออมันสุขนิดนึงแต่ว่ามันก็ยังชอบอะอะไรเนี่ยเออก็ยังยินยอมไปก็จะเป็นอย่างนั้นกันซะส่วนใหญ่นะอันนี้มันเป็นนะสัจธรรมที่ผสมด้วยอธรรมเข้ามาด้วย นะแต่ก็ยินดีกันเออเราก็โทษเขาไม่ได้ ในเมื่อยังยินดีอยู่นะอืมนี่ต้องไปศึกษานะศึกษาอะไรศึกษาทางดับทุกข์นะศึกษาอริยสัจนะ ถ้ารู้จักใจรู้จักเนื่นไปอะไรไปเนี่ยเออเดี๋ยวมันก็จะตามทัน พอรู้แล้วก็ปฏิบัติพอปฏิบัติแล้วก็มันก็จะถูกทางอ่ะ ส่วนมากบางทีรู้แล้วไม่ค่อยปฏิบัติ รู้แล้วก็เออรู้หลักรู้การรู้อะไรทุกอย่างรู้หมดเลยนะ แต่สุดท้ายรู้แล้วก็เออลืมทำรู้แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำมันก็ มันก็เป็นไปตามนั้นแหละนะ <laughs> ใช่ไหม ใช่ไหมปะ
เจ้าค่ะสาธุ
เออ อืมทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
พยายามโยมนั่งคนเดียวคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวกันนะมันมี เขาเรียกอะไรนะเดี๋ยว <coughs> มีไทยธรรมนะเออต้องการจะแชร์ให้ดู
อ่า
อ่ามีอันนี้ก็ สำหรับ ใครที่ร่วมบุญมานะครับก็จะได้เห็นว่าเออเราพัฒนาอะไรไปบ้าง นะอันนี้ก็คือ
อือหือสวย
ที่ถวายประโยคเก้านะพิเศษนะ
โยมจะได้ถวายแบบไม่รู้
special พิเศษนะครับ อันนี้ก็นะใครมานะก็จะได้ร่วมอนุโมทนาแล้วก็ร่วมถวายนะครับ นี่เป็นของประโยคเก้าเนาะอันนี้ให้เห็น
ชุดละกี่พันชุดนี้
ฮะ ชุดละสองหมื่นนะอันนี้
โอ้เลยสาธุ
นะ <laughs> ให้ดูแพงไว้ก่อนนะส่วนราคาเท่าไหร่ค่อยว่ากัน <laughs> นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ เป็นไทยธรรมมันปราณีตนะเป็นไทยก็ช่วงนี้นะเราก็ นะปีนี้ก็พยายามทำให้ดีแล้วก็ให้ดีที่สุดนะก็อย่างเนี้ยเออครั้งอาทิตย์มันก็มาช่วยกันทดสอบระบบนะก็ทำอะไรมา มา
โยมไม่เห็น
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าไม่เห็น ก็นี่ไงจอก็เห็นอยู่นะ
ก็เพิ่งจะเห็นเนี่ย
เออเนี่ย
แต่ไม่รู้เขาทำอะไรไม่รู้
นี้ อันนี้ก็มาเนี่ยเตรียมนะที่วางรองเท้านะที่วางรองเท้าให้กับพวกเรานะครับ เวลามาแล้วจะได้ปกติถือถุงนะแต่พอจะกลับบ้านทีแล้วหาไม่เจอเนี่ยก็เออทำยังไงก็เอาหาชั้นมาให้ ให้พวกเราได้วางก็จะได้จำได้ส่วนใครมาวัดประจำก็ถ้าเป็นไปได้ก็เอามาไว้ในตู้นั่นแหละนะก็จะรู้กันส่วนคนใหม่ๆแล้วก็แนะนำให้ไปวางที่ชั้นนะครับก็อยู่ด้านหน้าเลยปกตินะครับอยู่ด้านหน้าปกติ เดี๋ยวไล่ๆไปทีละอันก่อนนะอืม และตอนนี้อันนี้พิเศษอ้าวทำไมไม่ขึ้นให้หลวงพี่ มันไม่ยอมแชร์ให้ กรรมเวรนะ ป้าสมจิตทักท้วงนะทีเดียวมันหยุดเลย อืม
สักเสร็จไหมเนี่ย
เออ ปากไม่เป็นมงคล <laughs> อ่านี่อันนี้นะครับอันนี้เป็นรูปแบบนะเป็นรูปแบบของที่ระลึกนะสำหรับใครที่มานะก็ limited edition เท่านั้นเลยสำหรับปีนี้นะถ้าใครมาก็จะได้ใครไม่มาขอไปฝากไม่ได้นะครับนั้นต้อง
ทำแบบหลวงปู่อะ
ปัจจตังเวทิตโพวินยูหินะฉะนั้นผู้มาเท่านั้นถึงจะเรียนรู้แล้วก็ได้กลับไปนะครับ
ลูกศิษย์หลวงปู่
นะเออเพราะว่า
ไม่มาไม่ได้แล้ว
เออสิบห้าปีนะสิบห้าปีมีครั้งเดียวแหละนะสิบห้าปีมีครั้งเดียวฉะนั้นก็ทำครั้งเดียวแจกครั้งเดียวนะ แต่ตอนจากนี้มาก็นึกไม่ได้แล้วนะโอ้ยมาเอาโอ้ยเราก็ได้เหมือนกันเรามาหลังงานเนี่ยเออก็มันความปลื้มมันต่างกัน นะครับฉะนั้นต้องมานะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูของจริงนี่ เอออันนี้ของจริงนะจะออกมาเป็นอย่างนี้นะนี่ของจริง เออก็จะเป็นรูปสิบห้าปีอ่าอันนี้ให้ดูเลยเป็นสาธารณะนะครับฉะนั้นใครที่ ทำบุญมาแล้วก็จงปลื้มเถอะนะเนี่ยมีไทยธรรมมีของแจกมีอะไรทุกอย่าง ทำยังไงให้มันเป็นบุญเป็นที่ระลึกนึกถึงบุญเราได้นะ ไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะแต่ว่าเป็นทำยังไงให้เรานึกถึงบุญได้แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็ นะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวหากระเป๋าประโยคเก้าอ๋อยังเหลืออีกหน้าหนึ่ง เหรียญ อ่าอันนี้ก็คืออีกหน้าหนึ่งนะครับ นี่อีกหน้าหลังนะจะเป็นเหรียญที่หมุนได้นะเป็นพวงกุญแจที่หมุนได้การงานนี้ก็จะมีแก้วกระลมบุญอนันต์นะครับแล้วก็ภาษาจีนก็เกาลงหมดเลยกงตักโปชีนะครับ อันนี้เป็นของที่ระลึกสำหรับ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมนต์นะ ที่ปลุกเสกอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ใช่ปลุกเสกสวดมนต์ <laughs> นะที่สวดกรณีที่สวดยานีตภูตาบทเต็มทุกวันเนี่ยก็เพื่อที่เนี่ยครับทำน้ำมนต์ให้ ให้พวกเราไว้ในวันที่สิบห้านี้แล้วเดี๋ยววันที่สิบห้าก็ปลุกอีกทีหนึ่งนะครับ โดยคณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับ และอีกอันหนึ่งเลยนะครับก็คืออันนี้เนี่ยที่เราทำบุญกันมา ก็เนี่ยเป็นตัวนะแต่ละกองนะตั้งแต่กองสมประสงค์ทุกสิ่งแล้วก็เออสมสมปีดาอนันตการนั่นนะแต่ละกองแล้วก็กองบุญสมปรารถนาทุกอย่างอันเนี้ยเนี่ยนี่ก็จะเป็นพัดรองนะที่ที่ถวายแก่ประโยคเก้าเปลี่ยนธรรมเก้าประโยคทั้งสิบเอ็ดรูปโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ท่านก็มาเป็นองค์ประธานนะครับก็จะมีสองหน้านะมีสองหน้ามีหน้าหลัง อีกด้านหนึ่งก็ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น รูป ลายเซ็นหลวงพ่อนะฮะแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของของวัดเรานะครับอันนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆหน้าเหรียญนะ หน้าของที่ระลึกนะครับแต่อันนี้เป็นของตาลปัตร พัดรองเขาเรียกว่าพัดรองนะครับพัดรองสำหรับ เป็นสำหรับประโยคเก้านะครับเออนี่เลยที่เห็นนะครับก็จะมีเงี้ย นะเกาหลงโมเลิงกงตักโปชินะครับก็เป็นสัญลักษณ์ของ KaewkowloonBoonAnan ของเรานะครับ นะ การที่จะเผยแผ่พระศาสนาก็ต้องทำอย่างนี้เนาะให้มันมีสัญลักษณ์ให้มีแบบให้มีมาตรฐานให้มีภาพจำก็เนี้ยก็เลยพยายามทำสิ่งเหล่านี้ให้พวกเราได้จดได้จำกันนะครับเหมือนกับของที่ระลึกอะนะ เวลาได้มาบางคนแรกๆก็จำได้อยู่หลังๆนะคนมาไว้วัดหมดละนะ พอจะไม่อยู่พอจะไม่นี่อะไรรู้สึกว่าเอ้ามันเต็มมันนู่นมันนี่นะครับ นะก็ประมาณนี้อันนี้ให้พวกเราได้ ได้เตรียมตัวอนุโมทนากันนะครับ ก็อนุโมทนานะสำหรับเจ้าภาพทั้งหลายที่ทำมาแล้วและที่กำลังคิดว่าจะทำเพิ่มหรือว่า ทำยังน้อยอยู่ก็อ่ะได้เลยนะก็ยังมีเวลานะครับยังมีเวลาก็ช่วงนี้ ก็ทนทวนเลยนะก็คณะสงฆ์ทั้งที่เป็น ส่วนที่นิมนต์มามุทิตาประโยคเก้านั่นก็สิบรูปแล้วแล้วก็มีฝ่ายคันตุกะมาอีกก็เกือบสิบเหมือนกันนะอันนี้คือท่านประสงค์มาเองเลยนะท่านท่านประสงค์นะมาท่านประสงค์มาเอง <laughs> ก็เป็นหลวงพี่พระอาจารย์จากอะไรนะจากคณะสงฆ์จากพิษณุโลกนะเป็นเลขาเป็นเจ้าคณะอำเภอนะท่านก็มาดูงานมาอะไรด้วยส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นในคันตุกะที่ที่ท่านมานะครับ แล้วก็หลักๆเลยก็พระลูกพระหลานนะพระลูกพระหลานที่ที่ใครเคยไปเมืองไทยก็ดีใครเห็นเคยคุ้นอะไรต่างๆก็ดีที่หมู่กุฏิสามเณร ท่านก็มาช่วยงานอีกกันห้าหกรูปนะอีกห้าหกรูปที่มาช่วยงาน นะส่วนที่เหลือนั้นก็มีแต่พระมหาเถระพระเถรานุเถระทั้งนั้นเลยก็มาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรานะครับ หลักๆเลยก็ล้วนแล้วแต่มหาปริญญานะมหาปริญญาผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมนะแล้วก็มีว่าที่ประโยคเก้าด้วยนะเนี่ยเนี่ยนั่งอยู่ เจริญโชคนะครับ <laughs> นะใครมาช่วงนี้เนี่ยโอ้มันมีแต่ความโชคดีนะเจริญโชคเนี่ย
สาธุ
เจริญไมตรีโชคเจริญโชคไมตรีโอ้ได้มีแต่นี่เลยสมปรีดาเจริญโชคไมตรีนะมีความสุข
ไม่ตีเป็น เออเรียกคนไม่ตีเรียนอยู่
ชื่อนี่แบบดูทุกอย่างเลยไหม <laughs> นะดังนั้นก็ช่วงนี้มาเอาบุญกันนะครับโดยเฉพาะพรุ่งนี้ก็วันพระใหญ่นะวันพระใหญ่ด้วยนะครับก็มาเอาบุญกันแล้วก็หลักๆเลยนะก็คืออย่างที่หลวงพี่มหาอิทธิพงศ์ท่านให้โอวาทให้พวกเราได้ตามและนึกถึงบุญนั่นแหละนะ ซ้อมเขียนจดหมายไว้นะป้านะนะโดยเฉพาะภาษาจีน ไปซ้อมเขียนจดหมายไว้ถ้าใครไม่ได้ภาษาจีนมีลูกมีหลานเป็นคนจีนนะนะก็ซ้อมเขียนไว้ก่อนเลยนะเออหมายว่าเออถ้าแม่ตายหมดลมหายใจแล้วนะเออหนึ่งนะเอาแม่ไปอยู่วัดนะเออแล้วก็ไปทำบุญกับให้แม่หน่อยนะเจ็ดวันนะแล้วก็สร้างพระให้แม่นะแม่จะได้อยู่วัดนะ เอออยู่วัดแล้วเสร็จแล้วก็อย่างน้อยปีหนึ่งก็ต้องมาเยี่ยมนะมากราบอืมมานี่โอพระ
อยากทำแบบเชงเม้งอะเนาะ ความจริงมันน่าจะทำนะ
อืมก็นั่นแหละก็ทำเหมือนคล้ายๆเชงเม้งนั่นแหละ
ถ้าเอากระดูกไปด้วยเอากระดูกไปแปะทางฝาด้วยคนจะได้มา
แล้วก็ได้ กระดูกไปไกลๆก็เอาแต่เอาแต่องค์พระก็พอละให้รู้ว่าแม่อยู่นี่
กระดูกไม่ต้องกระดูกไม่ต้องพระกลัว
นี่ กระดูกไม่ต้องละ นะ
แม่คนจีนก็ชอบกระดูกมาไว้มันเอารูปมาไว้อย่างเงี้ย
นะ อืม นะก็มาเอาบุญกันให้พ่อให้แม่นั่นแหละนี่ก็คือวันพระเลยที่จริงมัน มันก็มีหลายบทบาทหลายความสำคัญหลายอย่างนะอย่างที่เคยโพสเคยหลายคนก็รู้แหละนะพูดไปก็อย่างนั้นเนี่ยเหมือนเอามะพร้าวไปขายสวนนะอืมแต่ไม่แน่นะสวนที่หลวงพี่ขายอาจจะดีกว่ากัน <laughs> ใช่ไหมอ่ะ
มันไม่ไปสวนผลไม้
โอ้มี
ผลไม้ว่ะ
มีเนี่ย
ไปไม่เห็นเลย
เนี่ยบอกได้ทุเรียนก็ได้ทุเรียนบอกได้มันก็ได้นะมัน
สวนลุงลาน
นะฉะนั้นนะครับมันเป็นความสำคัญซึ่งบางทีเราดูเบาเพราะว่าเราเอาหน้าที่ปัจจุบันมาสมอ้างมาคิดมาอ้างว่าโอ้ยเราติดไอ้นั่นเราติดไอ้นี่จนลืมหลักชีวิตหลักที่มันจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปในวัฏสงสารเนี่ยอันนี้สำคัญเลยนั่นก็คือทานศีลภาวนาก็คือบุญกุศล ก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทั้งหลายที่มันเป็นกุศลนี่แหละอันนี้คือมันเป็นตัวที่จะทำให้เราดำเนินต่อไปใน วัฏสงสารนี้ได้ยาวไกลแล้วก็ได้อย่างมีความสุขด้วยนะ นะถ้าทำไม่ดีปุ๊บมันก็ไปประสบทุกข์นะแล้วมันก็แปลกอย่างหนึ่งคือไอ้ที่ทุกข์นี่มันนานมากเลยมันนานจริงๆนะเออมันก็แปลกดีขุมหนึ่งก็เท่านั้นขุมนั่นก็เท่านี้แต่บนสวรรค์นาทีละสี่สาห้าร้อยปีเองนะน้อยจังนะฟังแล้วน้อยนะน้อยน้อยมาก แต่พอลงไปข้างล่างโอ้มันยาวนานจริงๆมันยาวนานมากเอาแค่ว่าเหมือนกับเวลาเราทุกข์อยู่กับอะไรเนี่ย เหมือนเวลามันผ่านไปยาวเหลือเกินนานเหลือเกินแต่เวลาเรามีความสุขอยู่กับอะไรเนี่ยโอ้มันแป๊บเดียวอืมมันไม่รู้เรื่องเลยเลยอ๋อมันหมดแล้วเหรอมันเสร็จแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับฉะนั้นเราก็ให้ตระหนักเถอะนะในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยนึกถึงบุญได้กี่นาทีทำบุญได้กี่ชั่วโมงเราสั่งสมกุศลได้สักกี่เสี้ยวในหนึ่งวันนะครับบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยเราจะเหลือเท่าไหร่อันนั้นแหละมันก็เป็นเครื่องรู้แล้วว่าเออ เราจะไปไหนเราจะไปอยู่ตรงไหนหลังจากเราตายแค่นั้นเอง ฉะนั้นก็ตอนนี้นะก็เออถ้ารู้ก็มาสร้างพระไว้ก่อนก็ได้นะที่วัดเนี่ยถึงเวลาก็บอกลูกแม่ทำให้เราไปกราบเลยองค์นั้นเนี่ยอยู่ใต้พระประธานองค์ใหญ่เนี่ยก็มีแล้วอะไรเงี้ยก็มากราบอะไรเงี้ยนะ เนี่ยมาถึงก็มาเอาให้ดูก็ได้อะไรเงี้ยนะไปบอกพระให้เอามาให้ดูเลยเนี่ยแล้วก็ทำบุญต่อให้แม่นะต่ออายุนะ
เดี๋ยวถ้าพี่ไม่อยู่แล้วใครมาต่อ
ต่อ อื
มาหาหลวงพี่
ก็ ก็ชื่อก็ยังอยู่นี่แหละไม่ไปไหนหรอกนะ
หาชื่อไม่เจอ
หลวงพี่ก็อาจจะไปแต่ก็จะใส่ชื่อไว้เหมือนกัน <laughs> นะอันนี้สำคัญเลยนะท่านก็ให้ให้โอวาทไว้ฉะนั้นเราต้องมาสำคัญเลยหนึ่งคือนั่นแหละอย่างที่บอกอะก็คือเห็นความสำคัญในบุญปล่อยวางอะไรที่มันทำให้ใจขุ่นมัวอันนั้นก็ถ้าปล่อยเร็วเราก็ มันก็เบาเร็วอะนะถ้าไม่ปล่อยเร็วมันก็แบกมันก็หามอยู่นั่นแหละบางทีหามไปจนตายหามไปจนตายพอตายแล้วก็ยังต้องไปแบกต่ออีกเพราะอะไรเพราะมันยังทุกข์นะเพราะมันยังทุกข์หลวงพ่อท่านยังบอกอยู่เลยว่าเออเราอ่ะ พอละโลกไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วนั้นก็ไปนั่งอยู่หน้าเจดีย์นั่งสมาธินึกถึงบุญอยู่หน้าเจดีย์ ก็แล้วทำไมตอนมีชีวิตอยู่ไม่นั่งไม่นึกกันเออ <laughs> นะ มันก็น่าคิดนะเออฉะนั้นต้องดูว่าแต่ละวันเรานึกถึงอะไรแต่ละวันเรา เราจมอยู่กับอะไรเราให้ความสำคัญกับอะไรใช่ไหม เอออันเนี้ยมันก็ต้องเป็นเครื่องบอกเป็นเครื่องวัดตัวเราเองแล้วแหละว่า จะเป็นแบบไหนจะไปชั้นไหนเออ ฉะนั้นก็บอกว่าไปที่ชอบที่ชอบอืมถ้าอย่างนี้ก็พอได้อยู่เนี่ยเออชอบมาวัดทุกวัน <laughs> เอออย่างนี้ก็เป็นอันรู้แล้วนะเอออย่างน้อยก็พ้นแล้วแหละภูมิเทวาเนี่ยไม่อยู่ละเออ อย่างน้อยก็มั่นใจได้ก็พ้นภูมิเทวาอย่างน้อยก็จาตุมละเออมั่นใจ อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเครื่องการันตีแต่ท้ายที่สุดนะ ก็วัดอยู่ตอนสามเฮือกสุดท้ายในห้วงใจสุดท้ายจริงๆนะ ถึงแม้บางคนทำบุญมาตลอดชีวิตเนี่ย แม้แต่บวชในพุทธศาสนามาเนี่ย สุดท้ายแค่ใจขุ่นมัวนิดเดียวเนี่ยไปเกิดเป็นเลนเป็นไรอยู่กับเสื้อผ้าอยู่กับจีวรเนี่ยเพราะแค่ใจนิดเดียวฉะนั้นก็เหมือนกันถึงบอกว่าเออเนี่ย ให้นึกให้สม่ำเสมอให้ทบให้ทวนให้ได้ตลอดใครทำบุญมาอะไรเราโมทนาไปอย่างเดียว โมทนาไปเลยถ้าสิ่งนั้นมันเป็นกุศลนะ สิ่งนั้นมันเป็นความดีสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ คนดีหรือว่าบัณฑิตทั้งหลายเขาทำนะอนุโมทนา เออถ้าพวกไปตั้งวงกินเหล้าโอ้ยเออดีอนุโมทนาด้วยไปกินเหล้ากันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควร <laughs> เนี่ยแต่โอ้เนี่ยไปเดี๋ยวเราไปจับกลุ่มนั่งเปิดห้องนั่งสมาธิกันเอออันนี้น่าโมทนาเอาไปเนี่ยเรารวบรวมกันเนี่ยเดี๋ยวไปถวายสังฆทานใหญ่เนี่ยพระมารวมกันสิบห้าปีเออเออนะอนุโมทนาโอ้มีอยู่เท่านี้เดี๋ยวร่วมไปก่อนถ้ามีเยอะเดี๋ยวตามไปเอออย่างนี้น่าอนุโมทนาใช่ไหม เอาเนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศลไหมล่ะเออฉะนั้น จริงๆวัดนะมันจะ มันจะเป็นวัดได้ก็เพราะพวกเรามาร่วมกันทำร่วมกันประกอบกิจต่างๆนี่แหละพระก็ทำกิจของพระโยมก็มาร่วมทำกิจของพระโดยเฉพาะเป็นกิจที่เนื่องด้วยพระพุทธธรรมพระสงฆ์เนื่องด้วยพระพุทธศาสนาทำให้วัดวาอารามมันมีชีวิตชีวา ถ้าโยมขึ้นมาสวดมนต์โยมขึ้นมานั่งสมาธิร่วมกับพระคุณเจ้าทั้งหลายเนี่ย พลังมันส่งต่อนะ ถ้ามีแต่พระนั่งทำกันนู่นนั่นนี่กันนั่งสวดเนี่ยวันนี้นั่งอยู่คนเดียวสักพักมันถ้าใจมันไม่เข้มแข็งพอ ไม่มีพลังพอโอ้ไม่มีใครมาวันนี้ไม่สวดมั้งละ ถึงเวลาก็ไปนั่งฉันนั่งกินนั่นรับพรไปแค่คนสองคนมันก็ไม่มีพลังส่งต่อใช่ไหม
ใช่
เออแต่พอเราร่วมกันทำทำบ่อยๆไปบ่อยๆเป็นหลักไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเอออย่างน้อยเดี๋ยวก็มีหนึ่งมีสองมาแจม มีสามมาเพิ่มมีสี่มาเติม ก็มีห้ามีหกมีสิบมาเรื่อยๆก็เป็นพลังหมู่คณะขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่เราทดท้อท้อถอยกันไปปุ๊บมัน มันก็พร้อมที่จะเงียบแล้วมันก็พร้อมที่จะหายไปเนาะฉะนั้นใครว่างนะใครมีกำลังใครยังพอนั่นได้ ก็มาให้ความสำคัญกันไหนๆก็วัดเรานะ ซื้อมาแล้วสร้างมาแล้วทำมาแล้วก็ปีนี้ก็เข้าปีที่หกแล้วนะ นะ มีพระเถรานุเถระเดินจนทั่ววัดแล้วนะ ประโยคเก้าพระมหาเถระนะพระผู้ใหญ่โอ้ยเราได้เดินทับรอยพระหมดแล้วนะ
อืมสาธุ
<laughs> ท่านนั่งตรงนั้นท่านนี่ตรงนี้มาขบมาฉันอาหารของพวกเราที่น้อมถวายมาก็เยอะแล้วนะฉะนั้นเออมันยิ่งนึกยิ่งปลื้มนะยิ่งนึกยิ่งปลื้มว่าเออ บุญสถานตรงนี้ที่เราร่วมกันสร้างมาเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนา มันเป็นที่ส่งต่อกำลังใจให้กับคนทั้งหลายที่เคารพนับถือในพระพุทธศาสนานี่แหละนะถือว่าเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาจริงๆเพราะเราทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่คนทั้งหลายจะมากจะน้อยเขาขึ้นมาเขาได้กราบพระเขาได้กราบหลวงปู่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทั้งหลายเนี่ยก็เป็นบุญเขาแล้วนะ เป็นบุญอย่างน้อยก็เป็นเชื้อเป็นสายสายธรรมของกันที่จะสืบต่อกันไปเนี่ยเออนี่ก็ยิ่งเป็นใหญ่แล้วฉะนั้นจงตระหนักแต่ว่าเออเราสร้างวัดให้เป็นวัดได้ที่เหลือเราก็จะสร้างคน ให้เป็นคนดีสืบทอดอายุพุทธศาสนาสืบไปโดยเฉพาะคนฮ่องกงนะโดยเฉพาะคนฮ่องกงนี่แหละนะเล็กน้อยค่อยๆเข้าใจไปเราเอาเข้าใจแค่ไหนเราก็อธิบายไปอันไหนที่เขาถามแล้วยังไม่เข้าใจนี่เต็มเลยพระอาจารย์นั่งเต็มสเตจ มาถามแล้วก็อธิบายต่อได้โดยความเข้าใจที่มันถูกต้องแต่คิดว่ายังไม่ถูกต้องก็ถามให้เข้าใจเพื่อแปลให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นการจะส่งต่อธรรมะหรือว่าการจะอธิบายอะไรต่างๆเราต้องเข้าใจจริงๆนะต้องเข้าใจจริงๆแล้วทีนี้การเข้าใจของเราเนี่ย มันจะพูดได้โดยที่ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรฮะไม่มีติดไม่มีขัดนะ ไม่ใช่ท่องจำมาแล้วมีคงมีขัดนะแต่เราจะพูดจากความรู้สึกนะคนที่เขารับการสื่อสารแล้วเขาก็จะเข้าใจ เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฉะนั้นนะ สิบห้าปีเนี่ยหลวงพี่ว่าเราได้เห็น ต่างๆเกิดขึ้นนะต่างๆเกิดขึ้นตลอดโดยเฉพาะตั้งแต่ย้ายมาที่นี่นะ ตั้งแต่ผจญโควิดมาต่างๆทุกอย่างหลวงพี่ว่ามันก็ตกช่องของบุญตลอดนะ นะอย่างสร้างวัดเสร็จแล้วนะจะฉลองแท้ๆก็ยังจะไม่ได้ฉลองเลยแต่สุดท้ายก็ได้ฉลองนะเห็นไหมเพราะว่านะสองพันยี่สิบสองนะโควิดก็ยังไม่จางนะ แต่สุดท้ายเราก็ยังได้ฉลองเพราะว่าอะไรเขาหยุดประกาศเคอร์ฟิว สามารถรวมคนได้แต่ไม่เกินร้อยเอาเราก็ไม่เกินร้อยก็พอดีดีงั้นก็ได้จัดเราก็ได้จัดฉลองวัดกันพอดีแล้วได้นิมนต์คณะสงฆ์มาร่วมงานนู่นนั่นนี่ ถึงแม้ตอนนั้นยังไม่ได้คณะสงฆ์จากเมืองไทยจากอะไรก็เราก็ยังได้ทำบุญกับคณะสงฆ์ในฮ่องกง เออก็ยังได้ตั้งสิบกว่ารูปนะนั่งเต็ม stage เหมือนกันท่านก็เจริญพุทธมนต์ให้เราเป็นสิริมงคลก็ต่อยอดมาได้อีกขยายมาอีกใช่ไหม นั่นน่ะสิบสองปีก็ยังเกิดขึ้นอีกสิบสองปีก็ยิ่งเต็มอีกใช่ไหมเราก็ทำได้ แต่ละทีแต่ละปีมันก็ไม่เคยขาดไม่ตกบุญกันเลยฉะนั้นนะก็มามาเอาบุญกันเถอะนะหนึ่งปีก็มีครั้งเดียวใครที่รู้ข่าวแล้วก็แจ้งต่อกันไปนะใครที่ยังลางานไม่ได้ก็อธิษฐานเอาบุญมันใหญ่พระมาได้ก็ปีเดียวครั้งเดียวนู่นนั่นนี่มาตักบาตรกับพระเป็น สามสิบรูปสี่สิบรูปแล้วล้วนแล้วแต่เป็นมหาปริญญา ล้วนแต่เป็นลูกหลานหลวงปู่หลานหลวงพ่อล้วนเลยนะล้วนเลยทั้งนั้นล้วนเลยด้วยนะครับฉะนั้น ก็มาเอาบุญกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญพิเศษประจำปีในฐานะครบรอบสิบห้าปีด้วย นะเราก็มาเอาบุญกันเนาะแล้วก็อนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ
สาธ
นะ
ุ
อ่ะตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็รับพรพระกัน ก็ช่วงนี้นะก็จะมีการเตรียมของเตรียม ไทยธรรมนะครับถ้าใครว่างก็ขึ้นมาได้นะครับโดยเฉพาะอาทิตย์นี้นะครับหลวงพี่มหาสมปิดาแจ้งคร่าวๆไว้ว่าอาจจะช่วยกัน แพ็คอาหารบิณฑบาตนะสำหรับไต่บาตรด้วยฉะนั้นก็วันอาทิตย์นี้ก็มาแล้วก็ประชุมด้วยนะครับประชุมครั้งสุดท้ายยี่สิบเก้านี้ก็จะได้กระจายงานแบ่งรับบุญแล้วก็ได้เข้าใจภาพรวมไปด้วยนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ในวันที่ยี่สิบเก้านะครับอ่ะตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็รับพรพระ